โอ้ยโดนตีซะด้วย โอ้ตายไปเนี่ยกูตายไปเนี่ย
私、生きてる。
เก็บของให้หมดเก็บของให้หมด
โดอยู่โดอยู่
ถ้าไม่อยากตายลงมา
ผมรับจับได้แล้วบอกด้วย
ไม่ได้อะจะไม่ให้ตัวเลย
เฮ้ยมันมา
โดนละ
越したことはない。
เป่ง
โดนมันโดน
ย้ำดิ วิโดน
นี่เคาน์เตอร์ได้
その刀が泣いている。
ตายหนึ่งตายหนึ่ง กำลังไปช่วยแป๊บนึง What the fuck? โอ้ย
มาช่วยคนนึงมาช่วยคนนึงเดี๋ยวสละ
เกี่ยวได้เกี่ยวได้
มาช่วยคนนึงระวัง
โอ้ เคาน์เตอร์ไม่ทันเว้ย โอ้ยสวยครับ เคาน์เตอร์ได
เฮ้ยของสุดยอด
้
โดนอีกแล้ว
เคาน์เตอร์เอ้าไม่หันมากู
その刀が
เอ้ยสวย
ตาย
泣いている。
สุดยอด เฮ้ยกระบองม่วงขอได้ปะ
เฮ้ยมันเกิด
用心するに越したことはない。
ระวัง
ตายเลย
เอาไงดีวะเนี่ย
สู้ดิสู้ดิ
殺生の時間よ。
หมาเคาน์เตอร์เอาไม่กด
สู้ดิ มาสามเลย
眠
โอ้โหสามเลยเหรอวะ เกินปุยมุยเกินปุยมุยก็มาดิวะฮะ ก็มาดิวะครับ
待って。
มันจะตายแล้วไอตัวน้ำอ่ะ
敬意が詰まっている。
โอ้ยโดนตีซะด้วย โอ้ตายไปเนี่ยกูตายไปเนี่ย
เหลืออะไรเอ้ยทิ้งไหวทั้งสายลม
โอ้ชุบนี่ดูดเลือด ดูดเลือด ดูดเลือดไงล่ะ
その刀が泣いている。
เฮ้ยได้หนึ่งได้หนึ่ง โอ้ยกับตาย เอ้ย
寿命。
รอดว่ะรอดว่ะ
แล้ว มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะมีตรงนี้ตัวหนึ่งกำลังไปหา
โอ้โหจะบ้ากันละมังยังไม่หมดอีกเหรอวะ เคาน์เตอร์ได้
เอ้ยของจริง
切れ味が悪くなった。
มาดิวะ แม่งอาวุธพังอีก
差し障るのだ。
อาวุธพังอีกตาย เอา
切れ味が悪くなった。
เคาน์เตอร์ไปไงน้องสาว
差し障るのだ。
แม่งอาวุธแม่งดังยิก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 อยู่
刀が用をなさない。
โอ้ยแม่งเก็บเลือดอีก
刀が鈍すぎ、
เคาน์เตอร์ยังไงล่ะ
จริง
用をなさない。
อาวุธมึงเลิกร้องนี่ไอสัตว์
切れ味が悪くなった。
หมา เคาน์เตอร์อีกรอบเอ้ยเกือบนะมึงเกือบนะมึงเกือบนะมึง
差し障るのだ。切れ味が悪くなった。差し障るのだ。
โอ้ยหนีสุดชีวิตจริงเว้ยไอ้ตัวนี้
切れ味が悪くなった。
คิวไม่เลิกเลย
差し障るのだ。
เหนื่อยว่ะสู้กับมึงมันเหนื่อยจังวะ
刀が鈍すぎ、用をなさない。
เอ้ยมันไม่กล้าพุ่งใส่อ่ะ
そろそろ行こう。
มึงมานี่โอ้ยกูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน
刀は鈍すぎ。
อ๋อแล้วแต่มึงเลยอ่ะมึงจะทำอะไรก็ทำอ่ะกูขี้เกียจ
用をなさない。
ได้ยินเสียงต้นไม้
ตามละ ขี้เกียจตามละ
痛みは
อ้าวมา
感じない。
ซ่อมอาวุธแล้ว ซ่อมอาวุธแล้ว โอ๊ย
有縁は集まらない。や。
อ้าววิ่งมาอ้าววิ่งมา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  อย่าบล็อกให้ อ้าว
有縁は眠くよ。
มาดิ โอ้ย นี่มันเดวรันเนอร์เปล่าวะเนี่ย
เกียร์วิ่ง
วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่ทำนี้เออ นะอาการมันเป็นยังไงวะครับ
医者は
อาการเป็นยังไงวะครับ
出るのが仕事よ。
สู้กับมึงตัวเดียวนี้เป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงเคาน์เตอร์ยัดหน้าไปดิ ตายสักทีเฮ้ยขอร้องขอร้องอ่ะขอร้อง
ああ、
โอ้
痛いよ。はっ。
ยังมีเวลามาเก็บของอีกนะ
や。
ไหนวะ เอาไปไหนอีกแล้ว
用心するに越したことはない。
โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันอีกูตายหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยว
お前はもう死んでいる。何？
นี่ไง
その刀が
เอ้ยโอ้ย
อาการมันเป็นยังไงวะครับ
急ぐ。